Hoop it Rhino 8 แป้นบาสฝังพื้นสุดแกร่ง ตัวนี้เล่นมันๆแน่นอนครับ หน้าแป้นเป็นวัสดุกระจกนิรภัย 72 นิ้ว ขนาดมาตรฐานการแข่งขัน พร้อมกับห่วงเหล็กตันขนาดมาตรฐาน และมีสปริง 3 ตัวอยู่ด้านใน รองรับการเล่นหนักๆได้ครับผม หน้าแป้นกระจกนิรภัย 72 นิ้ว บอกเลยว่าเล่นเพลินชุดมันแน่นอนครับ ก็ใครที่ dunk ไม่ถึงนะครับ ก็สามารถปรับระดับหน้าแป้นลงมาแบบนี้ แล้วก็ไป dunk กันครับผม แป้นบาสตัวนี้นะครับผมเป็นเสาเหล็กขนาด8คูณ8นิ้วนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับเบาะกันกระแทกที่มีความหนาถึง 2 นิ้วนะครับบอกเลยว่าเบาะกันกระแทกตัวนี้ save ผู้เล่นได้ดีมากๆเลยครับผม และที่สำคัญแป้นบาสตัวนี้ใช้พื้นที่ติดตั้งเพียง 50คูณ50 เซนติเมตรเท่านั้น บอกเลยว่าประหยัดพื้นที่มากๆครับ เจ้า Rhino 8 นะครับผมสเปคแน่นขนาดนี้มาในราคาเพียง 48,000 บาทเท่านั้น และราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งและบริการติดตั้งนะครับผมก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมอยากมีแป้นบาสแกร่งๆแบบนี้ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้ครับหรือใครนะครับผมที่อยากมาดูแป้นบาสนะครับแล้วก็มาลองเล่นแป้นบาสนะครับก็สามารถ search ในแผนที่นะครับชื่อว่าบริษัทสปาร์คโกลบอลนะครับแล้วก็เดินทางมาตามหมุดที่เราปักไว้ได้เลยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ